เราจะไหว้พระสวดมนต์ทำวัด เช้าวัดเย็นอะไรก็เป็นท่องบทคาถาอะไรอย่างนั้นนะเพื่อเป็นการให้ กล่อมจิตใจเราเพื่อให้ดึงเราไว้นะเหมือนเชือก ดึงใจเราไว้ให้อยู่กับ ความเห็นว่าเป็นศีลเป็นธรรมเป็นอะไร เพื่อให้พอมีสมาธิ ก็ดีกว่าไปนั่ง เถียงกันนะ พูดง่ายๆก็คือดีกว่าเราไปนั่งเถียงกันหรือเราไป นั่งกินเหล้าเมายาตั้งวงเหล้านะ การที่เรามาสวดมนต์ไหว้พระนี่ก็ดีกว่า เพราะอย่างน้อยก็ไม่ทำให้เสื่อม ออกไปข้างนอกมากอย่างนั้นนะ มาอยู่กับการสวดมนต์ไหว้พระมาอยู่กับการนั่งสมาธิข้างนอกมันก็ยังดีกว่า แต่ว่ามันก็ดีประมาณนั้นดีประมาณนึง อย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าให้พัฒนาขึ้น เราก็ต้องมา เจริญกรรมฐานเพิ่มขึ้น มาดูลมหายใจมาพักในพุทโธ แล้วก็มารู้ว่า จะทำเป็นกรรมฐานเพื่อรองรับ หรือเพื่อเจริญผู้รู้นั่นแหละมันก็จะพัฒนาขึ้นเหมือนอนุบาลเราก็พัฒนาไปสู่ประถม ประถมพัฒนาไปสู่มัธยมอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าไม่รู้ <coughs> ที่ทำกันถ้าไม่รู้ ว่าทำแล้วมันต้องพัฒนาขึ้นอีกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนี่ถ้าไม่รู้จักมันก็เป็นความงมงายไป เราก็ติดอยู่กับความงมงายติดอยู่กับความหลงใน ของแต่ละขั้นแต่ละจุดไปงั้นนะ มันก็ไม่พัฒนาสู่การ ภาวนา ก็เหมือนกับหลายท่านนั่นแหละปฏิบัติ มันก็ติดอยู่ในขั้นของบริกรรมสมาธิ ไม่ก้าวเข้าสู่ภาวนาคือ รู้เห็นตามเป็นจริง จากสิ่งกระทบอะไรอย่างนี้ ก็ไม่พัฒนา สำคัญที่รู้ตัวแต่ละจุดนั่นแหละครับ รู้จุดของตนแต่ละจุด แต่สวดมนต์ไหว้พระก็ รู้ตัวว่าเพื่อทำให้เกิดความสงบขึ้นมานิดนึง แล้วก็มาพัฒนาต่อว่า เราจะดูทุกข์หรือดูตัณหาเราได้ไหม หรือ ปล่อยให้สิ่งเกิดเพื่อศึกษาสิ่งเกิดในใจได้ไหมอันนี้ก็จะมาพัฒนากันอีกระดับหนึ่ง
อาจารย์ได้ อธิบาย ในขั้นต้น ที่เรารู้เห็นกัน มันก็ เป็นทางโลกนะครับคือไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ และก็ขอพร ต่างๆเพื่อให้เราได้นั้นได้นี้อย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้มันยังเป็นทางโลกนะครับมันยังเป็นทางโลก ขอถามอาจารย์อีก นะครับในระหว่าง ศีลสมาธิปัญญา นะครับศีลทางโลก คือศีลห้าศีลแปด ศีล10ศีล227กับศีลทางธรรมซึ่งเป็นศีล ภายในกับภายนอกมันแตกต่างไปให้อาจารย์อธิบาย เชิญครับ
ศีลภายนอก จะเป็นศีลห้าศีล แปดศีล227ของพระก็ตาม ก็ยังจัดอยู่เป็นศีลภายนอกแต่ยังจัดว่าเป็นศีลภายนอกอยู่นะครับ ศีลแต่ละอย่างนี่ศีลห้าศีลแปดศีล227ของท่าน เป็นไปเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ของแต่ละองค์กรอย่างชาวบ้านก็ศีลห้าก็เป็นไปเพื่อการ ดำรงตนของตนให้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตน แล้วก็อยู่อย่างสงบร่มเย็นได้พอสมควรนะ พอสมควร แต่ถ้าเป็นศีล แปดก็ทำให้ตนเองอยู่กับการสะสมตบะสะสมความเพิ่มความอดทนขึ้นมาอีกอย่างนี้นะ แล้วพระนี่ก็เป็นไปเพื่อการครองเพศสมณะ ก็บิณฑบาตเป็นอาชีพ ก็ต้องมีศีล ภายนอกรองรับเพื่อเป็นเครื่องอยู่ นะครับ ตามความดีงามตามขั้นของศีลและธรรม ของศีลของแต่ละ ท่านไปอย่างนั้นนะ ทีนี้ศีลนี่ ศีลการปฏิบัติ ท่านน้อมเข้ามาในการปฏิบัติ เราจะอยู่ในเพศไหน เพศฆราวาสเพศหญิงเพศชาย เพศนักบวชอย่างนี้ ถ้าเข้าสู่การปฏิบัตินี่มันจะเป็นศีลภายใน ศีลแห่งการห้ามขณะ มีการกระทบภายในเกิด อย่างเช่น ถ้าเรานั่งสมาธิใช่ไหม นั่งสมาธิในป่าก็ได้ พอนั่งไปนานๆมันเกิดความดิ้นเกิดความเดือดร้อน เกิดความกระสับกระส่าย ศีลก็ต้องมีประกอบด้วย ศีลก็คือคุมกายคุมวาจาไว้คุมกิริยาอาการไว้ หรือเกิดความตื่นความกลัวอยากหนีจากที่นั้นๆเราก็ต้องมีศีลแหละจะเป็นฆราวาสหรือจะเป็นพระก็ตามต้องมีศีลคือห้ามคือควบคุมตัวเองไม่ให้ลุกไม่ให้วิ่งไม่ให้หนีจากที่ตรงนั้นเห็นไหมควบคุม กายควบคุมวาจาควบคุมกิริยา ตรงนั้น แต่ทีนี้ส่วนของใจก็จะต้อง มีหน้าที่แล้วก็รู้ความหมายว่า จะต้องปล่อย อิสระของใจ ปล่อยอิสระของใจก็คือมันเกิดความตื่นความกลัวอะไรสารพัดก็ปล่อย แต่คุมไว้ที่กายวาจา กิริยาของกายส่วนของรูป เราก็ควบคุมในส่วนนี้ แต่ส่วนของนามเราต้องปล่อย ถ้าเราปฏิบัตินะในส่วนปฏิบัติเพื่อจะให้เข้าสู่มรรคผลนี่ ต้องปล่อยภายใน ทีนี้บางทีมันปล่อยภายในนะ ความคิดความเห็นมันใส่เข้าไปก็มีนะ มันใส่อย่างนั้นอย่างนี้ใส่พิจารณาข้อธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาอันนี้เราก็ต้องรู้ว่าใจนี่มันยังไม่สำรวมมันยังพิจารณามันยังคิดนึกตรึกตรองอยู่ก็รู้จักว่าที่คิดนึกตรึกตรองมาจาก ตัวตัณหาในใจของเราเอง มันแปลสภาพเป็นความคิดนึกตรึกตรองก็ให้รู้จักว่ามันแปลสภาพไปอย่างไร ให้รู้จักไว้ แล้วก็ เท่าทัน พร้อมกับมีความสงสัยเอะใจในแต่ละขณะของการปฏิบัติมันจะควบคู่ไปกับศีล ที่เราสังวรสำรวมในแต่ละขณะ ต่อไป วิญญาณต่างๆหรือการปล่อยวางของตัณหาก็จะปล่อยวางออกมามากขึ้น เหมือนกับ บางคน กระทบคำพูดนี่เป็นชาวบ้านหรือเป็นพระก็ตาม กระทบคำพูด ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเลย ไม่มีความเห็นถูกต้องเลย เราก็จะเอา ความรู้สึกปฏิกิริยาในใจของเราออกไปใช้เลย เห็นไหม นั่นคือเราไม่เจริญศีลขึ้นมาไม่เจริญผู้รู้ไม่เคยเจริญนั่นแหละ แต่ถ้า เราเคยเจริญเคยรู้จักเคยฟังแนวคิดแนวภาวนาของ ผู้ภาวนาผู้ปฏิบัติเราก็จะรู้จักว่าขั้นตอนของศีลเป็นยังไง ขั้นตอนของศีลก็คือน้อมเข้ามาดูเห็นไหมน้อมเข้ามาดูไอ้ ปฏิกิริยาในใจของเรา ความดิ้นของเราความอยากโต้แย้งของเราอยากระบายของเราเห็นไหมความอยากเราก็มาดูความอยากส่วนนี้ ความดิ้นส่วนนี้ของใจเราของตัวตนเรา ที่มัน แผ่ซ่านอยากแสดงอยาก ระบายออกไปอย่างนี้เราก็มาดูในส่วนนี้ เห็นไหมบางคนโกรธอย่างแรงเห็นไหมความโกรธนี่มันเป็นทุกข์เห็นไหมเป็นทุกข์ของตัณหา จะเรียกว่าเป็นภพนั่นแหละเป็นภพที่มีตัณหาครอบครองอยู่ ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อมันโกรธต่อสิ่งรอบข้างหรือบุคคลรอบข้าง เราก็มีหน้าที่ควบคุมแค่ศีลนั่นแหละ หรือเราจะเกาะพุทโธเกาะลมหายใจก็ได้ควบคู่ไปเพื่อยั้งกายเพื่อยั้งกิริยาการของเราไว้ให้มากที่สุดไม่ให้มันไปใช้ไประบายเราก็อยู่กับลมหายใจ ไอ้ความโกรธก็ปล่อยเพราะว่าความโกรธมันเป็นภพ มันเป็นภพแล้วก็มันเป็นโลก ที่ตัณหาของเรายังออกยังไม่ได้ ออกจากภพไม่ได้ออกจากวัฏฏะไม่ได้วัฏฏะคือความโกรธวัฏฏะคือ ภพ ซึ่งมีตัณหาเราเกิดอยู่ในนั้นอยู่ เราก็มีหน้าที่สงสัยอาการหรือกิริยาอาการที่อยู่ในใจสงสัยมันอะไรนี่ มันอะไรนี่อยู่นั้นแหละ เพื่อเป็นเครื่องเกาะก็ได้หรือเกาะลมหายใจอยู่ก็สงสัยไปด้วย เพื่อไม่ให้ตัณหาของเราไปสรุปอะไรใดๆทั้งนั้นต่อโลกที่กำลังเกิด จะเป็นความโกรธเป็นความหงุดหงิดเป็นความพอใจไม่พอใจเราก็มีหน้าที่ เกาะความสงสัยไว้เกาะความ เอะใจอยู่อย่างนั้นแหละเห็นไหมเราก็จะ ไม่เผลอหรือเชื่อไปตามอาการที่เกิด ต่อไปผู้รู้ก็จะพัฒนาออกจากภพออกจาก ทุกข์ที่ประกอบด้วยตัณหานี้ได้ ถึงจุดหนึ่งตัณหาเราก็อ่อนกำลังแล้วก็ อาจจะถึงความแตกดับในที่สุดได้ถ้ามีความเพียรมีความอดทน นะครับ นี่ก็พูดถึงเรื่องศีลแล้วก็นำไปสู่การภาวนา
ครับ อนุโมทนา
แล้วก็ ไปรู้แจ้งนะครับ